มาเด้อผู้สาวทุกท่านกินข้าวครับผม
ในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติ ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ข้าวกับต้มไก่ครับผม
สวัสดีครับผม วันนี้เราจะไปปฏิบัติการ ตามล่าหาของมาแก้ครับผม สวัสดีพี่ลีครับผม แต่สิไหล สวัสดีครับผม วันนี้เราจะไปปฏิบัติการ ตามล่าหาของมาแก้ครับผม สวัสดีพี่ลีครับผม แต่สิไหล สวัสดีครับผม วันนี้เราจะไปปฏิบัติการ ตามล่าหาของมาแก้ครับผม สวัสดีพี่ลีครับผม แต่สิไหล อ้าม ปุกาด ปุกาด นี่คือเสียงปุกาดจากผู้ใหญ่ปุ๋ยหมู่ 8 ครับผม เป็นจังได๋ แนวแก้ตัวใหม่เป็นได้ ทั่วถึงกันละไป ฝากด้วยครับ ฝากได้ ฝากลุงป้า